บอกมันเดี๋ยวเขาไปทำของ
อะไรอ่ะ
อยากเออโยนรู้เลย
มันเป็นเมนูแปลกๆกินของกินของกิน
ร่อนกับเบี้ยวนั่น
มาใส่ก็ได้ไม่ถูกก็ได้
คล้ายๆผัดขิงแต่ว่า
ต้มยำด้วย
เหมือนผักขิงแต่ไม่ใช่ผักขิงเนี่ย
แต่ไม่ใช่ผัดขิง
เนี่ยสิ
ข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ ข้าวเหนียวก็ได้จ้ะก็ได้
หอม
พระเจ้าที่ผักมั้ง เออ
กินเนี่ยของผู้เห็น
ป้ากันหูกี่ทางแบบนี้เห็นไม่อะไรทีละเทือเด้อ
ห้องผู้เห็นนะ
จ้า ขออนุญาต
สองบาทเลยหนักเลย
เออนั่นแหละครับ
แม่น
มันเป็นคล้ายๆเออเป็นคล้ายๆใจมัน
เออค่าใจไหมเทียบกินเขา ไม่ใช่แมว
เป็นว่าขัดใจเราไปเป็นขี้เกียจ
ประมาณไหนกัน
อืม
บางคนตอดนะเนาะ ตอด
ยี่สิบยี่สิบสี่ ยี่สิบสิบสี่สิบ
เอา
ก็ไปที่เรียนคุณจะขอต่อแล้วก็
นี่ไปไป นางขายก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น
ไปไปโอ้เราไปทางไหนไปทางไหน นี่มันมีไหนนี่ก็มันเห็นใส่ขึ้นใหม่ก็
ถ้ากันผ่อนมาเนี่ยเปิดพัดลมมา
แค่ไปถ่ายระเบิด
เราก็ติดห้อง
ไปถ่ายระเบิดเนี่ย
ยังแต่ตามโชเปิดผักเทียงของก๋วยเตี๋ยวตำหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย
เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
เติมว่าอะไรมาอะไรมา
บ้านไหน
ไม่ไม่เอาเค้กหนูไป
ร้านไปกิน
ร้านเจ้าร้าน
ได้ไหม
แต่ว่าไปเที่ยวนี้ก็ถือว่ามีร้านเหล้า จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โชเปิด
โอ้ยจับเรา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ได้กินเลยได้แบบนี้
จำได้ว่าเรามาบ้านหลังว่า
ไปห้างไหมไปห้างไหม
ทางไหน เดี๋ยวแต่เราแหละ เขาคือกับเราทำไปเลย อืม
ไปหอดเที่ยงได้ยังดี ไปหอดป้ายได้ยังดีเลย ไปหอดได้
มีแนวออกกันนะ
เรื่องมันไป
เอาใส่จาน
เอาสิเอาอะไร โอ้ยกินไปนั่น
อืม
มันก็เหลือหน่วยเดียว
ตะได้กินนี่หันนี่
บ่ให้เลย
แต่ทำไมไม่เอาไม่หลายๆมันก็จะใช้ไป
เฮ้ย กัน
ว่ากูหันเป้า
มันมันมันอยู่ตามหลังของมันโว้ย
เออทำมา
ยังไม่มี
อืม
คิดดูแล้วนั่งอยู่ร้อยเอ็ดได้มากินถึงเมืองเลย
มาถึงบ้าน
บุญวาสนานี่แล้วอยู่เลยเนาะ
เอาหมูเพชรป่ะ
เรื่อยผมเลย
เฮ้ย
เอามาตักใส่จาน
บางอย่างก็อย่างใจหรอกพี่นี่อย่างไร นี่เหลือหนึ่งครับ
กินเนี่ยนี่ก็ไม่แตกออกเลย
แค่ไปดิ อืมมันมีแบบต้มไปว่ะนั่นโอ้ยลูกดีด้วย
ด้วยก็สวยไป
มันตักไม่
ลืมเลย ต้มปลา
เราตอนหนึ่งกับน้
มอมอนี่
บัว บ่มี
บ่มี
เอาเอาลงเลยบ่มี
บ่มีพนะ
อืม
อะไรบ่ท่านมีเอา
เนี่ยมึงโหลดใหญ่ของลูกตัวจะได้
เอา
เดี๋ยววางสันเดี๋ยวสิได้เห็นตาพอดีพวกกูเรา
เออ เป็นหยังไงก่อนได้กินหยัง
ำผมก็จะได้
ไม่ว่า ไม่ก่อนได้กินน้ำเป็นหยัง
ได้แต่กินมันต้นขน
เออไม่ก่อนได้กินหยัง
สวยจังเลย
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแก่แค่นี้แล้ว
ตามเก้า
อืม
ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเลยงามเนี่ยตอนก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวนั่งค่ะกินก๋วยเตี๋ยว
มีนานเจ้าไข่ตัวก่อนจะไปนั่งอยู่
ร้านเดียวกัน
เขาบอกว่าคนก็หลายหลายเลย มาช่วง
บ้านเดียวกัน
บ่าย มองได้ก็
เมื่อวานที่เรา
มันมืด
โอ้เลยเนาะอ้วนนะเดี๋ยว
ก็ต้องมาด้วยกันแหละแม่ก็บ้านเท่ากับบ้านน้องเน่นี่แหละ
เมื่อถึงหน้าหนึ่งจะเป็นโม่ของอัพทั้งหมด มีแต่หมู่หมา
หมู่เขารู้จักอาจารย์
อืม เฮาเฮ็ดบ่คือบ่บินบาทได้ อืมผมมาคักเลยพัด
กะหล่ำ
เออพัดกะหล่ำไม่ใช่
กูยกไหน
เชื่อกู โอ้อยู่ตรงนี้สอนได้ เอ็มเอ็ม ผู้ใดเฮ็ดได้ได้เห็นบ่
ใช่แล้ว
อยู่ตรงนี้สอนได้แม่ผู้ใดเฮ็ดมา เอ็มเอ็ม อยู่กันได้ อ๋อ อยู่ในสอนได้เหมือนเอ็มเลยมาตัดข้างหน้าเอ็ม ในบ้านบ่เลยมาทันทีเลย
นี่เหรอ
กินลูกมันอีกวยกินไหมอีกวยเหล้าอีกวยไทย กินไหมอีกวย
กินไหมลูก กินองุ่นป่ะหยิบเอาเลย
ผมมีแต่ตอดห้องที่ตอดเขาบ้าง กินไปทัวร์ในห้องเองสั่นป่ะ
เขาไม่ได้ถอยออก
เฮ้ยเขาถอยออกดินี่ตอดเขาตอดเขา
เออก๋วยเตี๋ยวร้านไหนบ่ลงบ่ลงไก่
แต่มีไฟของเขาไม่ได้มาละ
แถวนี้บ่บ่ว่าเห็ดบ่ว่าหน่อไม้หลาย
แม่แม่ แม่ หน่อไม้แบบนี้อยู่บ้านเขามีขายวะ
ที่เราก็มี
อยู่ไฮ
มันเบิดแล้วมันเบิดหนา
ข้างทางมืด
แค่กิน เอาข้างเรื่องมันสิคนละอย่างแบบ
มันเป็นไม่ไม่ห่วงเลย ไม่ค่าย ไม่ได้
เข้มเหรอ เขาไม่ขายเขามาหากินทุกมื้อ
ที่หนามาใหม่
มีมีย่ำมาแน่
ตลาด
เราถึงย่ำมาเท่ากันไปซื้อย่ำมาเท่าไป ภาพไปเท่า
ตลาดครับ
ตลาดใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่บ้านอีก
มันแตกต่างมัน
น้ำ
แตกต่างมัน
น้ำมัน
มาทำไมมันเนี่ย
ว่ามันมันยังอยู่แล้วมันเดียวเลยนะ
แม่ลองยัง
แกจะเมื่อใหม่ นะ เดี๋ยวก็แม่หา
เห็น
อืม
แม่กล้วยตอนแรกอะหนูมองไปที่เห็น
อืม
หนูมองที่เห็นที่อยู่ข้างในน้ำส้มไม่อยู่
เขาแรงแต่ว่าต้องไปไม่เยอะ ฮะ หรือ
โอเค
แรงไปว่าหมู่บ้านหรือกิโลเลย
เออนั่นแหละ
ถ้าไปหาตังค์มันง่ายกว่า
แม่ขยับมาตรงนี้สิขยับมาตรงนี้ หนูชอบนั่งตรงนี้ที่สุดแล้ว นุ่มดี
เม็ดมันตัวมัน
เออตกใจนะ มันอยู่กัน
ย่ำแรง
introvert
งานมืดเข้าเดียว เลย
มันยกขึ้นมาดูนี้แม่บอกว่ายังไงตกใจมาเลย
เป็นอะไรกัน
เออก็ได้กินเปรียบไหมตกใจมัน ยกขึ้นนี่ว่างก็โอ้โห ใจหายหวาบนึง ก็กินเปรียบไหม
ปั่นเขาจะมันมันยกขึ้นดีมันอยู่นี้มันอยู่
ไอ้อยู่เงินมาตั้งตั้ง
โอ้เดี๋ยวไปอิ่มตังค่ำ
โทรศัพท์เครื่องนี้เจ๊งพอดีเลยแล้วมาเปิดที่
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกูเปิดโอ้ยยกนี่เลยเดี๋ยว
แบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเนาะแก่ไปดิแก่ไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวอืมแก่ไปเดี๋ยว
ใจมันแบบ
เนื้อข้าวเนื้อข้าวมังเผ็ดมังเผ็ด
ไม่เก่งเจอนะ
เลยจัดเลย
ตัวที่ไม่หัวปลา
นั่นแล้ว
น้อง
เฟิร์นไง
หนังสือแท้ โอเคไหมแม่แม่ทำโทรศัพท์
หาไม่ไม่นะฝนตกมามาพาไปหาหลาย
อืมบ่บ่บ่แพงบ่มันเป็นป้าถุงมันบ่แพงบ่บ่แพง
เป็นห่วงบ่
หากันเอ้ยหากันเลยบ่แพงบ่ทำไมบ่แพง
บ่หักบ่แพง
เออ
บ่ห่วง
เครื่องบินขึ้นมาเลยตุน
อาจจะได้เครื่องนี้เลยว่า
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ปืนหรือเปล่า
ดูดูมันเป็นปืนเถื่อนแต่ว่ามัน
เดี๋ยวบอก
แบบ
ภาษาข้าวเสียบเข้ามา
ไม่เป็นไรหนูจะไม่เล่นโทรศัพท์
นี่เราก็หู
ผู้ใดสิมาเทปูนมากินข้าวกันเด้อมากินข้าวกันครับ กินอีกกินอีกมันจิแค่แค่ยกนิดหน่อยนะนะ
ไม่เคยไม่ได้เข้าไปใน TikTok ไม่ได้มี
โอ้ยไปยกปูนได้ลูกอยู่ห้องอะไร
ตัว
ยังจะห่วงลูกอยู่อีกเนาะ
ไหนกันเลยมีลูก
ตะวัน
ได้ไหม
ตะวันถ้าห่วงลูกมากก็เอาอย่างนี้เลย
เออ
ยายาไหนว่า
สุดยอด
ถ้าเกิดที่คนนี้หนูไม่ไป
สุดยอดนะ
ยังว่า
มีหน้าที่เดียวนี้นี่หาก็เป็นแล้ว
กูว่าไหนฮักเงินแบบเถื่อทัดออกอยู่ไปซื้อไปยักบาท
อืมเอาดาแก้วไม่ยังหรอกได้บุญได้ท่านไหนก็มันโอ้ที่นั่นคุณไม่มีแต่ของแท้
เฮ้ยแต่นี่มีสนามบอลในสมัยก่อนที่สนามเด็กเล่นเรา
เล่นมันจะหัวเดิน
ตามแบบไม่ได้เลยนะเนี่ย
มันจะมีส่วนร่วม
เมื่อก่อนเคยเป็นแบบนี้
เป็นไง
เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นแบบนี้แต่ปัจจุบันอะต้นไม้ตรงเนี้ยเต็มเลยมันมีต้นไม้แล้วก็มันก็เป็นแบบหญ้าก็จะเริ่มเต็มแต่ว่าในช่วงหลัง
อืม
ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้มีเงินหลายค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้ยดีดิ
เบิ่งทางผู้ทอไพ่ ค่อยๆเที่ยวไปเที่ยวมา ของนอนที่บ่ เพื่อว่าทยอยเฮ็ด
ของหวานแบบนี้
มาเอาเขาอยู่ว่าเขาเจ้ายังบ่
ความโลละบาท
มันจะมาเอาอยู่ดี โลละบาทไหมเอาไปขายร้อยโลโอ้ย ขายโลละสิบบาทยังยี่สิบบาท
ไปขาย ไปขายหาโลร้อย
อืม
มันหมดยากมันเลยมันบ่ได้โลละบาท
โลละยี่ห้า
สามสิบ
อันนี้
สามสิบห้า
เออสี่โลร้อยนะ
อืม
กินว่า
เอาละ
บอก อันผู้เป็นเบาหวานให้กินหวานที่อยู่
ก็มันแปลกที่มันเลยนี่
เป็นบางช่วง
ยายาพวกนี้มัน
เย่อะไร
บางช่วงกูอยากกินหวานโอ้กูยึกเอาไว้สั่นเป็นหาหา เดี๋ยว
เรื่องเอาหวานเนาะเอาขนมไปไว้แล้วไว้กินเขาแล้วจะเอาลืมกิน
ที่
ลืมกิน
มา
ลืมเอาลงมากินตอนกินเขาแล้ว
เรื่องนี้เขาเป็นของน้อง
คนกลาง
โอ้ยกินแบบนี้ตามเนี่ยหมู เนี่ยหมูหวานก้นม้วนนี่เหมือนเนี่ยเนี่ย นั่นเนี่ย เสียไอเลย เด็กกล้วยกับเบิ้งหน่อยอิ่มดอกว้า
เจ๊ก็ว่ามันสมควรหรอล่ะ
เอ้ยนั่นนี่แหละต่อย เต้าเบิ้งแล้วว่าเป็นคน เดี๋ยวใหญ่เขาว่าเอาไม่
จังว่าจังว่าใจจังใจตา
ใช่ใช่แม่สามคนเนี่ยแม่ตามันเป็นแมวแมวคำทุนนี้หลายปีละ
โอ้ เป็นจะทำนี่เหรอเดี๋ยว
ก็ดีนี่คนนึง
ไม่แม่นี่นี่เรื่องโลกนี่ ก็คำนี่นี่ ไม่อยู่เจ้าแล้วคำ
จะเรียนรู้เขาว่าเดี๋ยวงาน
ตั้งแต่เลย
มีเมียอยู่
เปลี่ยนเก่งตัวใหม่
โอ้ยแย่งกับคนไปแล้ว โอ้ยสวยมากคนอะไร
เดี๋ยวมันเป็น
ย่ำอยากย่ำอยากเห็นตอนเป็นย่างเลยอยู่กับเขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อให้เวลาอยู่
อือ
อายุไหม
ขี้มูกติดจมูกอยู่ละ
ให้เวลาอยู่ดิมันนางใส่บงใส่บาอยู่นางกินข้าวต้องกันอยู่นี่ ตอนเป็นยังอยู่อ่ะ
คนลุก
อาจจะเห็นน่ะตอนเป็นมากาพาสงกรสงกรารอยู่เนี่ยครับ คันว่าบ่เห็นว่าตอนลูกเป็นจริงที่ไหนเขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อให้เวลาอยู่
คือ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 
พญาปรอดำ เขาไป search ในว่าวัดดันดูก็ได้ เนี่ย นะครับไปดูเที่ยวใหม่ เป็นที่ลงมาวันที่ที่แปด แม่
อันนี้นี่นี่ก็ที่อะไร
ที่เก้าครับ มาไม่กันเลยได้บริสุทธิ์ไว้
อันคือวันที่สิบหก
ใช่ละกูถือหวยถือผ้าหมูมานั่นนั่นกูถือหวยถือผ้าหมูมา
นั่นเลย
เข้าก็สิถือคือกันตัวมันสิให้แต่ว่า ถือคนเดียวสิ
เดี๋ยวของที่ที่ยี่สิบ
หนูเอาหวยหรือเอาลอตเตอรี่ หนูก็สิถือก็แต่หนูถือลอตเตอรี่
โอ้ยลอตเตอรี่มันเป็นหวยเนาะ
เออ
สว่าเป็นคู่จับฉลากบ่หือ อยากถือหวยอยากถือลอตเตอรี่ปะนะหวยผมบ่แม่นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่บ่แม่นหวย
คนละอย่าง
กูก็หลงเป็นลูกศิษย์มึงกันโดน
คนละซื้อแม่นบ่
คนละอย่างคนละอย่าง
พี่ยิ้มแล้วเหรอเนาะ
บ่ยิ้มจังไดพอร่อนเพิ่นเด้มาองุ่นให้เขาอุตส่าห์บ่เอาเขาหันข้างให้เขาดิบเขาไปหยิบจังซี่ เขาวางมากพอร่อนมันสุกมาพี่เขาก็ยิ้มมันตัว อุตส่าห์ฟอร์มเด้จังซี่ พอร่อนมันตูดมาใส่หน้าเลย
กินแต่ฮอทดอกก็ลงเซเว่นกินแต่ฮอทดอก
ขากลับเส้นนี้นะลูกไม่มีเซเว่น ขากลับเรากลับเส้นนี้ ไม่มีเซเว่นไม่มี
กินฮอทดอกอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อร้านตาสีร้านตากล้องทีเดียวเลย แค่สิบสี่ชั่วโมงเอง
เอาบุญกันก่อน
ได้ไม่จ่อยเราไปซื้อได้ไม่จ่อย
เออวิ่งแป๊บเดียวสิบสี่ชั่วโมง อดเอานิดเดียวแป๊บเดียว
พยาบาลน้องไม่หวานว่าแต่ถ้ากันพ่อที่ถุงไป น้ำทางน้ำได้
กินกับหยัง
ฮะ เขาหมูเนี่ยเอาไปเลย หลายตัว
เพิ่นมาเห็นงานอยู่นี่
แม่นไว้ถ่ายเพิ่นมุ่งเพิ่นเฮ็ดงานเหนื่อยมากินอือ โอ้หากินหนาโลดเนอะ ไว้เพิ่นนี่แหละ
เอาไปดิ
แม่น มันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน
แม่น เอาไปมันหักเลยมันเนี่ยไปเกี่ยวแล้ว
บ่ขอเบอร์โทรมันไว้สั่งมันไว้แต่เดี๋ยวนี้
เออโทษ
ไปหาให้ได้กินพอดี
เบอร์โทรไป
มึงจูฟื้นเขาไว้เลยเด้อโทรบอกเนาะกูกำลังไปจูไว้เลยฟื้น
มันอะไร มันอะไร
มาเพ
นี่เออไม่เผ็ดไม่เผ็ดไหนถ้วยถ้วยไหนบ่เผ็ดหลายนี่นี่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดของแท้เลยว่ะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดกัน
แล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตัก
กันบ่พากันเปล่าไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวเด้อเขาสิยื่นออกจากห้างเป็นลูกไปหาภูเขา อยู่นี่ห้างไปนี่
อ๋อกินแล้วแล้วชมวิวจะไหนอีก
ประมาณคันคันผ้า บ่พากันเปล่ากลับว่า
สิบสามชั่วโมงไหมบัดนี้
ตืมอยู่สิบสี่
ต้องไปเที่ยว
เอ้ยตืมให้อยู่
เที่ยวจากหมองแน่
เอ้ยตืมให้อยู่ สิบสี่สิบห้าชั่วโมงหมดละ คนไทยนะขอกันได้ คนไทยคนอีสานขอกันได้
สิบสามสิบเพิ่มเป็นสิบห้า
โอ้ยข่อยเหี่ยวหยอดคนนี้อย่างนี้เนาะ โอ้ยข่อยหัวดีอยู่มัน
ขอปานนั้นขอ
พูดแล้วเป็นเจ็บของไปย่างนี้เลยตัดเตรียมถับไปซ้อนเลยมืออื่นเลย
กูไม่ไหวแล้ว
พูดแล้วจัดของไว้เรียบร้อยนะนี่ค่ะซ้อน
เขาแถมกูเยอะเกินไปสิบห้า
คู่กับชั่วโมงคู่ก็เลยแถมลูกศิษย์ตัว สอนใบเอา
ไม่ว่าง
ใบน้ำบกอันนี้
ไม่แต่เจ็บ
เขา
จำนะ
อาหารไม่น้ำ
แต่กินมาหาอะไรเป็นผ้าหนึ่ง
เดี๋ยวหาไปแล้ว
อืมอืม
อยู่ในหม้อไปแล้ว ในหม้อ
ไม่อยากหรอก เหนือบ้านเขา
พ่อเขาไปว่างในห้อง
นี่เดี๋ยว
งูนี่นะงูนี่นะ
เดี๋ยวไปทำกิน
แต่มื่อนี้พักความไม่บ้านไปเที่ยวไปกินน้ำเนี่ย เดี๋ยวเป็นพ่อเองหรอก อืม
ฮะ เพราะว่าสิใส่ถุงไปให้เขา ว่าสิหาถุงอยู่
นี่นี่ถุงแกง
ใส่มาก่อนเลยเนาะ
ถุงแกง
เขาปลูกเขาเองเนาะ
หัวมือ หัวมือหัวมือ หัวมือตั้งหัวมือ นั่นแหละ ข้างข้างบนข้างขวามือแม่ผมจะขวามือขวามาเลย โอ้ย
หนูหนู ปิดวิดีโอให้ลุงหน่อยลูก เดี๋ยวแบตก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายเดียก่อน เดี๋ยวกด กดปิดกล้องเลย